ขากลับนะคะ เรามาร้านกุ้งแม่น้ำสดๆ เขาบอกว่าวันนี้ร้านปิดเราก็ถอดใจแล้ว แล้วเขาก็โทรกลับมาอีกครั้งบอกว่าร้านปิดก็จริงแต่บ้านเปิด เดี๋ยวให้ไปกินในบ้านบรรยากาศบ้านสวนนะคะ ถ้าอร่อยเนี่ย เฟิร์นจะรีวิวแล้วก็ใส่ contact เอาไว้ให้ทุกคนลองมาทานดูนะคะ เพราะว่าอันนี้เราก็มา search จากกุ้งแม่น้ำสดๆ แล้วก็ได้ 5 ดาวเราก็เลยมานะคะ แล้วก็เรามาลุ้นกันว่าจะอร่อยจริงหรือเปล่า นี่นะคะเขาบอกร้านข้าวหลามวันนานะคะ
บอมเดินหน้าไปหน่อยดิ ทางกินมาชน
ทางเข้าเขาบอกว่ามากินที่สวนนะคะ มันบรรยากาศทางเข้า ข้างร้านข้าวหลามแม่วันนา อ๋อ ตอนแรกเขาบอกว่าตรงนี้จะมีน้ำนิดนึง
ลื่นลื่น
นี่นะคะ บ้านสวน บ้านสวน <laughs> ทางเข้าก็ได้บรรยากาศฮะเก๋าเป็นไงลูก
สวย
เขาบอกจัดที่ไว้เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศต้นกล้วย สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูนี่น้องแมวน่ารักอะ
โอ้โฮ
ดีค่ะดีค่ะข้างหน้านี่ก็ได้พี่ เดี๋ยวหนูเอาจัดเก้าอี้ให้นั่นให้นั่นก่อน
แม่กระเตียนะ
นี่ครับ
อืมฮะเก๋า อ่า
ดูได้ค่ะ
มีทุกอย่างครับ
นี่นะคะ มาดูถึงที่เลย
อันนี้สี่ตัวโล
5 ตัวโล ประมาณนี้ โอ้ ตัวใหญ่นะ นี่มันกุ้งอะไรกุ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
แม่น้ำ
พอพอพี่พี่น็อกแล้วอะค่ะ
เนี่ยกุ้งธรรมชาติครับ
มันมันมันตายแล้วเดี๋ยวพี่พี่จับเซลฟี่ได้นะจับให้
อืม กล้ามใหญ่จัง
นี่ครับสี่ตัวโล
4 ตัวโลก็โอเคนะ
ครับ
4 ตัวโลก็ดีนะเออตัวโล
อันนี้ครับ ถ้าตัวโลสี่
สี่ตัวโลจะหายากครับ
โลโลเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้โลพันสองครับ
โลพันสอง
อันนี้สี่ตัวโลหายากมาก แม่น้ำไม่กลองนะ
สิบตัวโลนี่คือหายากที่สุดแล้ว
อันนี้เรือตกล้วน
อืม
ได้ค่ะ มาเลยค่ะ
มันมัน
นี่กล้ามก็กินได้อยู่
มามา
กินได้ครับ เพราะว่ากล้ามกล้ามกล้ามมันใหญ่
เดินได้เลยค่ะ
อันนี้ธรรมชาติเหรอคะ
ใช่ครับ ธรรมชาติล้วนครับ
พี่ทำมาดิ
มีเข้าเข้าห้องน้ำไหม
อ๋อ
นี่ครับ
อ๋อ อันนี้กี่ตัวคะเนี่ย
อันนั้นประมาณหกตัวโลครับ
ที่รักเอาเอาเอาตัวไหนสี่หรือห้าตัวโลสี่เนาะเอากี่โล
สี่จะเบิบบับเลยครับหกตัวโลครับ
อ๋อหกตัวโลเออ
หกตัวโลมันจะเล็กกว่า
สองสองโลก็พอมั้ง
สี่สามสิบสองคนคนละสองตัว
ฮะ
เอ๊ะเราเรามีแต่เมนูกุ้งอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับผม
เอ๊ะหรือ
เพราะว่าถ้าเอาเอาสามโลเอาง่ายๆผมเดี๋ยวผมลดให้
ลดได้มั้งไหมอ่ะ
เอาห้าตัวโลไปไปโลหนึ่ง
นี่
อันนี้ไปสองโล
ให้เห็นไง
โอเคไหมถ้า
เออพี่ไว้เรียกพี่เขาหน่อย
ถ้าสามโล
สามสองได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวผมลดให้สองร้อย
ได้ค่ะเอาโอเค
เออ ตัวเรียกพี่เขา
โอเค
ขอบคุณค่ะงั้นก็เอา
ครับผม
ตัดปูได้ใช่ไหม
ตามที่ว่าค่ะ
เพราะว่ามันมันราคาเท่ากันไงแต่ผมลดให้
เอาสี่ เอาเอาสี่ตัวนี่สองโลนี่
ใช่ครับใช่อันนั้นก็คิดไปโลโลละพันพอ
มานี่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 
กุ้งยา
เพราะว่าไซส์ไซส์เนี้ยตามร้านอาหารเขาก็ขาย
พี่มานี่หนูจะมีวิธีให้ ค่ะเดี๋ยวหนูมีวิธีจับให้
ขายกันประมาณพันสี่พันห้า
เดี๋ยวนะพี่
โอ้เขาก็โดดแรงเหมือนกันเนอะโอ้โหไวมาก
ใช่ครับ
ไม่ไม่อ๊บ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 เนี่ยนี่คือธรรมชาติ
เนี่ยครับธรรมชาติคือธรรมชาติจะจะ
ขอขอจับถ่าย
ระวังคีบเขานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาน้องใครถึงจะให้พี่จับเซลฟี่ได้
คีบแล้วเป็นแผล
ตอนนี้ยังไม่ทันเท่าไหร่
ห้าตัวโล
ครับ
ค่ะ
อันนี้หกกิโล
อันนี้ก็ดูตัวใหญ่นะ
ครับ
โอ้ยมันเก่งเนี่ยมันไม่เอาปาก
เพราะว่าอันนี้มันเป็นธรรมชาติครับ เอาขึ้นจากเรือตกมาเลย เพราะว่าจะลงไปจับกันบางที
ฮะ อันนี้ก็ต้องออกไปตกเหรอคะ
ใช่ครับผม
โอ้ยทำร่วงอีกแล้ว ได้ไหม
อันนี้ห้าตัวโลนะคะ
ครับไซส์ใหญ่ ใหญ่สุดเราลดให้ให้ไม่ได้จริง
ตรงนั้นมีอะไรเหมือนกัน
นี่ไงไม่กวาดปู
เขาเอากุ้งไปชั่งค่ะอ๋อ
นี่ไงตรงนู้นมีไม่กวาดปูขึ้นไปเลย แล้วตรงนั้นเขาก็น็อกตรงที่เราไปชั่งแล้ว อ่ะขึ้นไปเลย
ตัวใหญ่นะ
ๆนี่ดูได้ครับกิโลดูได้
พี่คะดูกิโลเลย มาดูได้เลย
เพราะที่นี่เต็มกิโลเกินกิโลนิดหน่อยเราไม่คิดตังค์
โอเคเขาตักมาแล้วก็จะมาชั่งให้เราดูนะคะ
ครับผม
น้ำแข็งพอไหมเนี่ยไม่พอเดี๋ยวเราเอามาแช่อีก
โอเค อันนี้อันนี้น็อกแล้วใช่ไหม
นี่นะ
ครับกำลังน็อกอยู่ครับเดี๋ยวครับ
ค่ะนี่เนาะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวหนูให้พี่ทำเดี๋ยวแป๊บนึง เพราะว่าอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ตัวเบ้อเร่อเลยเนาะ
อันนี้สี่ตัวโลสี่ตัวโลหกมันจะ
จ้า เอาเอาซ้อนข้างล่างเลยคุณ ต้องเอาเนี้ยลงล่างเดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งดิ
โอ้ตัวใหญ่มากอะ
ไม่ต้องแล้ว
ฮะ
ต้อง
เดี๋ยวน้ำแข็งมาอีก
พอพอ เดี๋ยวก็น็อกนั่นแล้ว
หนูหนูสามเอาไป
ตัวเนี้ยเหรอ
ฮะเก๋าตัวนี้กี่บาทกิโลโลเท่าไหร่เนี่ยลูกฮะโลเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย คนอื่นเขาห้าตัวพันสองนะนี่ตัวเท่าไหร่ โลเท่าไหร่
ผมตัวหนึ่งประมาณห้าโล ราคาเริ่มต้นผมที่ห้าหมื่น
เรามากิน อันนี้เรามากินกันโต๊ะเดียวเลยนะคะ เปิดโต๊ะเพื่อบ้านเราเลยนะคะ
เพราะว่ากล้ามเดี๋ยวผมย่างให้ เนี่ยไซส์
อืม
วันนี้ลูกค้ามามา
เป็นตัวโล
ปกติปิดวันอาทิตย์เหรอคะ
มาหลายรอบไหมครับเนี่ยวันนี้
ก็วันนี้มาซื้อสดไปครับ
อ๋อซื้อสดไป
ครับ
อ๋อ
กล้ามมีเนื้อทุกตัวครับ
กล้ามยังใหญ่เลย
ครับผม แต่อันนี้ตามร้านอาหารเขาเขาต้องการแต่มันหายาก
อืม
ต้องถามว่ามาแปลกใจนะว่าจะไปที่ไหนแปลกใจ
โหไม่เคยเห็นกุ้งเริ่ม
รู้สึกว่ามันจะออกทะเลแล้วนะ
เพราะที่นี่แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับกุ้ง
อืมค่ะ
เพราะว่าตามร้านร้านอาหารเราก็ไปส่ง
กินอะไรนะ กินอะไรนะ
ร้อนเลยนะเมื่อกี้เตี่ยมือคำเลยข้างในอะร้อน
เนี่ยในเป้เหรอเจ๊เหรอ
อ่าในเป้มันร้อน
อ้าวแล้วพัดลมของตัวเอง
อืมกุ้งพม่า
น้ำจิ้มหอมมะนาว
เป็นกุ้งกุ้งตองนะครับกุ้ง
อันนี้มะนาวสวนนะคะพี่ ทุกอย่างเป็นของในสวนหมดค่ะ
ต้องลง
จ้า
ต้องลง TikTok ด้วย
ไม่เอา
ลง TikTok ลง Facebook ลงให้หมดเลย
แค่กำลัง
ไม่รู้เหมือนกัน
แอบถ่าย
ได้
มะม่วงมันเยอะเลย
อืม มันเยอะมากระวังนะ
เฮ้ยระวังกระเด็นปะ
ไม่ได้แกะกล้ามออกเลย
มินนี่อะไรนะ
มินนี่อยากกินกุ้ง
ครับ
อืมอร่อยป่ะบอมบอกอืมบอมบอกอืมอร่อยก็ถ้าสดๆเนาะมันเยอะเลยเนี่ย
โอ้
อืม
ใหญ่มาก
ตับใหญ่
อันนี้หัวก็ต้องกินแล้วแหละตัวเอง
ใช่ใช่หนูกินเถอะเขาย่างสด
ค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาของนี้
ใส่มะนาว
ใหญ่
ฝั่งนี้เลย
ทำสวนก็มีที่ที่บ้านนะก็ที่บ้านนะนะชีวภาพล้วน
กล้ามเขาทุบมาให้แล้ว อืม
เห็นเห็นกล้าม บอกว่าโอ้ยสด
ภาษาอังกฤษที่ดีมันไม่
ชุบ อันนี้ตัวจะเล็กลงหน่อยแล้วนะคะ
โอ้
มันยังไม่ตาย
ใช่
เมื่อกี้ตัวใหญ่กว่านี้
ยังไม่ตายเขาถ่ายเซลฟี่จะใกล้หน้าเชียว
แต่อันนี้จะตัวเล็กลงมานิดนึงประมาณห้าตัวโลนะคะ
มันไม่ดีแล้วค่ะมันอย่างนี้เลยแหละมันอย่างนี้เลยแหละ บอกว่าแหมทำกันไปได้ให้ตายก่อนก็ไม่ได้เนาะ
นี่สดๆเนื้อเด้งมากเลยทุกคน
รีบรีบ อาหารแนะนำอย่าง
ถ้าแบะเขามองดูสวยงาม
คนชอบไปกินตอนแบะแต่ถ้าแบะแล้วต้องกินเลย
แต่ถ้าความอบอวนความหอมของมันสู้
แต่ถ้าจะกินด้วยความฟินต้องกินเป็นตัวค่ะ
แบบนี้ไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่า
เออ
ไม่ไม่แบะให้เขาบอกเอ้ยลองกินแบบนี้ดูก่อน
เดี๋ยวนะกำลังเล็งเหลือ การละตัวอ่ะโอเค
พอมา ผลที่สองบอกว่าไม่ต้องแบะเอาแบบนั้นเลย
อืม
เก็บรอมากินกันหมดอะครับ
อร่อยมาก
เพราะว่าวัตถุดิบคือจากที่นี่ที่เดียวแล้วที่อื่น.